ทำนายความฝันเลขนำโชค ฝันเห็นสบู่ แปลว่าอะไร ฝันเห็นสบู่ ฝันเห็นสบู่ที่สกปรก ฝันเห็นสบู่ที่สกปรก แปลว่าอะไร ฝันเห็นสบู่ที่สกปรก ท่านจะเจ็บไข้ได้ป่วย เนี่ย มันเป็นไพ่ความตาย ฝันเห็นสบู่ที่สกปรกเนี่ย คุณจะเจ็บไข้ได้ป่วย จากการเนี่ยเป็นไวรัสเลย คุณจะเจ็บไข้ได้ป่วย จากเชื้อไวรัส แต่คุณน่ะมีพลังของพระแม่ตรีศักติ ปกป้องคุ้มครอง คุณจะหายป่วย ช่วงนี้คุณก็มีเกณฑ์จะเสียเงิน ขอให้คุณเนี่ยดูแลสุขภาพให้ดี คุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกป้องคุ้มครอง ช่วงนี้มีคนน่ะคิดอยากจะแย่งผลประโยชน์ที่ควรจะเป็นของคุณ คุณควรจะหันมาดูแลสุขภาพ และระมัดระวังพวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์ โจร คนอันตราย คนไม่ดี เลขนำโชค หนึ่ง สาม ศูนย์ หนึ่ง สาม ศูนย์ ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ